ไปดูการแข่งขันฟุตบอลดาราค่ะ
ค่ะ
ฟุตบอลการกุศลต้านยาเสพติดนะคะ ที่จัดแข่งขันกันไปเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันระหว่างทีมดาราที่พบกับทีมสงขลา VIP ค่ะ ก็บุกกันไปถึงห้องเก็บตัวนักเตะแล้วค่ะ ก่อนที่จะ
ค่ะ
ทำการแข่งขันก็ไปอัปเดตชีวิตดารากันหน่อยนึง
อืม
แหมเสมือนหนึ่งว่าเป็นช่วงข่าวบันเทิง
ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรคุณผู้ชมคะเป็นการแข่งขันฟุตบอลดาราเพื่อการกุศลวันนั้นเนี่ยทุกคนที่มาแข่งขันก็มีดาราเยอะแยะมากมายค่ะ ก็อย่างเช่นทีมศิลปินดารานำโดยออฟชนะพล อันนี้ก็เป็นดาราสงขลาเลยน้องเอคุณออฟชนะพลเนี่ยก็เป็นนักแสดงคุณผู้ชมค่ะที่เป็นลูกหม้อของคนสงขลาเลย
อืม ค่ะ
ก็นำทีมเพื่อนๆนักเตะนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณต๊อกสุปกรณ์นะคะบูมกิตตะ ก้องแล้วก็ไม้นนทพัฒน์แล้วก็ยังมีศิลปินอย่างเช่นวิทัยเปอร์แล้วก็ดารานักเตะอื่นๆอีกกว่า10ชีวิตนะคะ
ค่ะ
ที่ขนกันมาเพื่อที่จะมาร่วมเตะกับทีมสงขลา VIP ก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติ แต่ว่าอายุอานามคุณผู้ชมคะถ้ารวมกันแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โหหลายร้อยเลยค่ะน้องเอ
ค่ะ
เพราะว่าอายุแต่ละคนเนี่ย30 up 40 up กันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม พอวิ่งวิ่งไปปุ๊บเนี่ยเจอแดดปุ๊บเนี่ยเริ่มมีแววปอแป้กันบ้างนะคะ
<chuckles> ค่ะ
บางคนเตะไม่โดนลูกบ้างก็มีนะคะ
อืม
ส่วนเสียงเชียร์ในสนามเนี่ยก็มีทั้งเสียงกรี๊ดคือแยกไม่ออกค่ะว่ากรี๊ดใครระหว่างกรี๊ดดาราหรือว่ากรี๊ดสำหรับคนที่เตะฟาวล์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยนะคะก็มีการแข่งขันอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นฟุตบอลดาราต้านยาเสพติดนะคะ แล้วก็มีทีมแข่งขันก่อนที่จะถึงคู่ที่เป็นคู่บิ๊กแมตช์เนี่ยนะคะ เป็นฟุตบอลทีม VIP ดาวนายร้อยกับทีม VIP สงขลา โดยโรงเรียนมหาวชิราวุธนะคะวันนั้นก็มาร่วมแข่งขันด้วยสำหรับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานและก็ด้วยความอบอุ่นแล้วค่ะรวมไปถึงการเล่นในครั้งนี้เนี่ยทุกคนก็อย่างที่บอกแล้วว่าเล่นเพื่อการกุศลนะคะที่สำคัญก็เพื่อที่จะต้านยาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดโอกาสนะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะเข้าร่วมชมด้วย เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของศิลปินดาราวันนั้นเนี่ยที่ขนทัพกันมาร่วมเตะก็มีการฝาก ฝีไม้ลายมือผลงานกันบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าบางคนก็มีผลงานทางละครแล้วก็ผลงานเพลงให้ได้อยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ลองไปฟังกันดูค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักแสดงที่ได้มาเตะบอลที่นี่ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับผมและที่มากไปกว่านั้นก็คือมากไปกว่าการที่เราได้ออกกำลังกายกันเองแล้วก็เป็นงานการกุศลด้วยครับ
ครับ
นี่ไม้
ผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมีขายตั๋วที่หน้างาน
ครับ
แล้วก็รายได้ทุกอย่างเนี่ยก็จะเอาไปช่วย สถานพินิจสถานอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยครับครับผมทีมเฉพาะกิจครับผมมารวมตัวกันก็เดี๋ยวจะเตะยังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีในสนามครับผมครับของผมตอนนี้ก็เพิ่งจบไปนะครับการละครั้งหนึ่งในหัวใจครับผมของช่องเจ็ดสีแล้วตอนนี้มีถ่ายอีก4เรื่องครับทางช่องเจ็ดสีก็ติดตามชมด้วยมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีหักลิ้นช้างนะครับเป็นละครบูก็น่าจะได้ออนช่วงตุลาแต่ยังไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ เกิดเป็นกาครับก็เป็นละครเย็นของช่อง7นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจมากนะได้มาร่วมเตะบอลการกุศลวันนี้นะครับ ก็ ร่วมสนับสนุนเนาะได้ทำบุญด้วยกันนะครับกับสถานเลี้ยงเด็กแล้วก็ สงเคราะห์คนชราด้วยนะครับผม
มาเล่นกีฬากัน แล้วก็ให้เยาวชนรุ่นใหม่เขาได้เห็นว่าการกีฬามันเป็นสิ่งพิเศษ แล้วก็ทำให้เราใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ แล้วก็ละจากสิ่งเลวร้ายได้นะครับโดยการมาหันมาเล่นกีฬานะครับผมก็รู้สึกดีครับที่มามอบความสนุกให้กับ ชาวหาดใหญ่ในวันนี้ครับก็มีละครมีลิษยานะครับแล้วก็มีมือเหนือเมฆนะครับน่าจะได้ติดตามชมเร็วๆนี้แหละครับ
วันนี้มาบอลกระชับมิตรนะครับผม ก็จะไม่มี หวังผลอะไรมากฮะเน้นมาออกกำลังกายครับในคราวนี้ครับผมช่วงนี้นะครับก็จะมีรายการประจำครับผมเป็นรายการน็อกเอาท์ภารกิจพิชิตบ้านครับแล้วก็จะมีละครเรื่องมือเหนือเมฆครับช่อง7ฮะเดี๋ยวจะออกเร็วๆนี้ครับผม
เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการฝากผลงานกันบ้างให้ได้ติดตามกันนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปกันอย่างสนุกสนานอย่างที่บอก
อืม ค่ะถ้าที่ฉันไปนี่กลับมาของคอแบบว่าแห้งแน่เลยอะเพราะกรี๊ด
กรี๊ด
<laughs> กรี๊ดเยอะนะคะ
ค่ะ